การถวายน้ำพระและอานิสงส์สิบประการ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ การถวายน้ำบนหิ้งพระเป็นอามิสบูชาอย่างหนึ่ง แสดงถึงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวก เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า หรือว่าเป็นพุทธานุสติอยู่เสมอ เพื่อทำการสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน แต่ยังไงอาหารหรือน้ำที่ถวายท่านไม่ได้ฉันแล้ว เพราะท่านไปนิพพานแล้ว และไม่มีขันธ์แล้ว จะทำให้เรามีชีวิตจุ่มชื่น เปรียบดังน้ำที่เราได้ถวายไป จิตจะได้นึกถึงพระพุทธเจ้า เป็นอารมณ์พอก่อนจะตาย เพื่อนึกว่าเราได้เคยทำความดีนี้ ตายไปก็ไปสวรรค์ และยังทำให้เรารู้จักการให้ การอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบ อีกอย่างหนึ่ง เราได้มีเวลาดูแลหิ้งพระ และได้ทำความสะอาดไปด้วย วิธีการหนึ่ง ควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรง สอง ควรถวายทุกวัน หากไม่สามารถทำได้จริงๆ ควรถวายทุกวันพระ สาม น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้ว ลาแล้วไม่ควรดื่ม ควรนำไปรดน้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำ สี่ แก้วน้ำควรเป็นแก้วใหม่ ไม่เคยถูกใช้มาก่อน เป็นแก้วอย่างดี ควรหาแก้วที่สวยงามที่สุด เท่าที่เราจะหาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆ และเมื่อแก้วนั้นเก่า หรือใช้นานแล้ว ควรเปลี่ยนใบใหม่ ห้า ถ้ามีพระพุทธรูปพระอัครสาวก พระสงฆ์อยู่โต๊ะหมู่เดียวกัน สามารถถวายแก้วเดียวสำหรับทุกๆองค์ได้ ไม่ต้องถวายแยกแก้วละองค์ หก ไม่ควรปิดฝาแก้ว ตอนที่ถวายหากที่บ้านมีฝุ่นเยอะ ให้เปลี่ยนน้ำทุกวันหรือเปลี่ยนระหว่างวัน เจ็ด ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นเหนือหัวเหนือศีรษะ น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็น้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวาย และกล่าวคำถวาย ข้าพเจ้า ชื่อพร้อมนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะน้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ แปด ถวายเวลาใดก็ได้ ส่วนมากนิยมถวายช่วงเช้าก่อนเที่ยง อานิสงส์การถวายน้ำ สิบประการ หนึ่ง คล่องแคล่วว่องไว สอง มีชื่อเสียง สาม มีความสะอาดบริสุทธิ์ สี่ ปราศจากความกระหาย ห้า มีบริวารมาก หก อายุยืน เจ็ด มีผิวพรรณผุดพอง แปด มีพละกำลัง เก้า มีปัญญามาก สิบ มีความสุข อุทกปูชกเถราประทานที่สองว่าด้วยผลแห่งการถวายน้ำ ข้าพระองค์ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระชวีวันดังทองคำ เสด็จไปในอากาศเหมือนดวงไฟลุกโพลงเหมือนดวงอาทิตย์ ข้าพระองค์จึงเอาฝ่ามือกอบน้ำหย่นขึ้นบนอากาศ พระพุทธเจ้าผู้มหาวีระทรงประกอบด้วยพระกรุณา เป็นฤาษีทรงรับแล้ว พระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระประทับยืนอยู่ในอากาศ ทรงทราบความดำริของข้าพระองค์จึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ด้วยการถวายน้ำนี้ และด้วยการยังปิติให้เกิดขึ้น ท่านจะไม่ต้องเข้าถึงทุกขติเลย แม้ตลอดแสนกัป ข้าแต่พระองค์ผู้จอมสัตว์ เชษฐบุรุษของโลกประเสริฐกว่านระ ด้วยกรรมนั้น ข้าพระองค์ละความชนะและแพ้ แล้วบรรลุถึงฐานะอันไม่หวั่นไหว ในกัลปะที่หก พันห้าร้อย ได้มีพระเจ้าจักรพรรดิสามพระองค์ มีพระนามว่าสหัสราช มีสมุทรสาครสี่เป็นที่สุด เป็นใหญ่กว่าชน คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพระองค์ทำให้แจ้งชัดแล้ว พระพุทธศาสนาข้าพระองค์ได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ ทราบว่า ท่านพระอุทกปูชกะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่แนะนำ ขอให้ท่านลองพิจารณาดูว่าที่กล่าวมานี้ถูกต้องหรือไม่ ทำแล้วเกิดผลอย่างไร อย่างไรก็ตาม การบูชาพระพุทธรูปที่เหมาะสม คือบูชาด้วยกุศลจิตทั้งทางกาย มีการไหว้เป็นต้น ทางวาจา มีการกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัย และทางใจคือ เกิดกุศลจิตบูชาด้วยการน้อมระลึกถึงพระคุณ และบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตนในกุศลธรรม ดังนั้นถวายน้ำ ถวายผลไม้ เป็นอามิสบูชาแล้ว อย่าลืมปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์ ทำสมาธิ แผ่เมตตา กรวดน้ำด้วยทุกครั้ง อานิสงส์จะหนุนนำให้เรามีแต่ความสุข มีปัญญา มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป การถวายน้ำบนหิ้งพระต้องเปลี่ยนทุกวันไหม ควรถวายกี่แก้ว สินแสเป็นหนึ่ง ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการถวายน้ำบนหิ้งพระ ต้องเติมน้ำปริมาณเท่าใด ต้องเปลี่ยนน้ำที่ถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม และควรถวายกี่แก้ว มาฟังกัน ปริมาณน้ำในแก้ว ควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วแต่ไม่ล้น เพราะการเติมน้ำถวายพระ เปรียบเสมือนกับการเติมให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไป ต้องเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม ควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน ควรถวายน้ำบนหิ้งพระกี่แก้ว สินแสเป็นหนึ่งแนะนำให้ถวายสามแก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ น้ำในแก้วแห้งจะเป็นอะไรหรือไม่ น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัด ครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับช่องครูกลนะครับ สุดท้ายนี้ช่องครูกลเองก็ขออำนาจของพระศรีพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้ช่องครูกลเองต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลด้วยนะครับสวัสดีครับ